สวัสดีครับผมมีสินค้ามานำเสนอนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นโช้คฝาท้ายรถยนต์ ISUZU D-MAX ตรงรุ่นนะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งครบชุดนะครับสำหรับชุดนี้จะเป็นโช้คช่วยหน่วงเวลาเปิดฝาท้ายเพื่อไม่ให้ฝาท้ายลงเร็วนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ ชุดนี้นะครับ ตรงนี้จะเปลี่ยนจากน็อตเดิมของรถมาใช้น็อตที่มากับชุดโช้คนะครับ ส่วนตรงนี้จะใช้เป็นน็อตเดิมของรถใส่กับชุดโช้คเลยนะครับ จะเปิดฝาท้ายให้ชมนะครับ ฝาท้ายก็จะค่อยๆลงแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจะปิดก็ปิดเหมือนเดิมนะครับสำหรับโช้คชุดนี้จะช่วยให้ฝาท้ายลงช้านะครับใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผมพร้อมจะส่งทั่วประเทศครับผม
หรือติดต่อมาตามช่องทางนี้นะครับ